ควันแบบร้อนๆนะฮะ อันนี้เป็นแกงส้มโคตรไข่นะครับนี่
คือเขาจะใส่มาทั้งไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่แมงดาแบบนี้เลยนะเธอโอ้โหไข่ยังอยู่ข้างใต้อีกเต็มเลยอ่ะ จริงเนี่ย
อันนี้จะเป็นไข่ปลากับไข่แมงดานะฮะ ดูเต็มช้อนนะเธอ
ใช่ อันนี้คือไม่ได้กินนานมากหากินยากนะเป็นแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาแล้วก็หอยแมลงภู่นะเธอดูเขาใส่หอยแมลงภู่มาเต็มเลย
อ๋อ แล้วดูน้ำแกงคั่วเขาที่ข้นมากเธอนี่
ข้นแบบข้นครัก
ร้อนๆ วันนี้พามาเที่ยวกันที่พัทยานะครับ บรรยากาศริมทะเลให้ดูก่อน บรรยากาศคือฟินมาก มาเที่ยวเหรอ <laughs> บ้านคืออยู่นี่อยู่แล้วนะ
อ่ะเวลามาพัทยาต้องกินซีฟู้ดใช่ป่ะแต่วันนี้คือเปลี่ยน feel เลยพามากินอาหารไทยกันจริงๆร้านเนี้ยเคยมากินแล้วนะเป็นข้าวแช่ของเขาอร่อยมากแล้วร้านเขาว่าอยู่ใกล้ทะเลมากเธออยู่แค่พัทยาซอย 3นี่เอง
นี่ฮะ อยู่หน้าปากซอยร้านแฟตโคโค่เนี่ยนะครับ โรงแรม A1 อ่ะ เข้าไปในซอยนี้เดียวก็ถึงแล้วเนาะ
ใช่จริงๆเดินเข้าไปก็ได้นิดเดียวเอง
ไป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 วิ่ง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 
ไม่ใช่แล้วนะลมก็แรงมากจะปลิวรองเท้าจะเปิดหมดแล้วเนี่ย
นะฮะนี่เขาจะอยู่ในโรงแรม Mytt โฮเทลนะครับ ชื่อห้องอาหารวันทนาเนาะ เข้ามานิดเดียวก็เจอแล้ว
ใช่เอาจริงๆตื่นเต้นนะคือไม่ได้มากินนานแล้วนี่เป็นแผนของเธอปะเนี่ยหลอกให้เดินเข้ามาเยอะๆแล้วให้เขาหิวจัดๆเลยเนี่ย
โอ้โหแหมปกติเหมือนกินน้อยนะ ลูกเดี๋ยว
บ้าก็เป็นคนกินน้อยๆแบบกินเบาๆนี่ดูเมนูเขาเธอคือที่เนี่ยส่วนมากเขาจะเด่นเรื่องซีฟู้ดนะแกงไทยอะไรก็คือมีให้เลือกเยอะมาก
เหลือน้อยอะดิ ดูฮะ แต่ละอย่างแกงเหลืองไหลบัวนี่โป๊แตกทะเลเดือด แต่ละอย่างก็คือเป็นทะเลแบบจุกๆอะเนาะ เน้นๆอะเนาะ
ใช่กุ้งแม่น้ำเผาแบบผ่าหัวเขาก็มีนะ
มาเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ปลากระพงปลาอะไรมีหมดอ่ะ นี่คืออะไร มาม่าต้มยำกุ้งมังกร 999 บาทเองเนี่ย เอาไหม
เธออันนี้มันจะแบบอลังการงานสร้างไปไหมเนี่ย
ตัวใหญ่ <laughs> เธอชอบซูเส้นไงแบบพี่มาวินไง
อันนี้คือสั่งมาแบบเบาๆเธอกรุบกรีบ
ควันแบบร้อนๆนะฮะ อันนี้เป็นแกงส้มโคตรไข่นะครับนี่
คือเขาจะใส่มาทั้งไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่แมงดาแบบนี้เลยนะเธอโอ้โหไข่ยังอยู่ข้างใต้อีกเต็มเลยอ่ะ
<laughs> เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะแกงส้มแบบนี้เนาะ
อันนี้คือไม่ได้กินนานมากหากินยากนะเป็นแกงคั่วสับปะรดไข่แมงดาแล้วก็หอยแมลงภู่นะเธอดูเขาใส่หอยแมลงภู่มาเต็มเลย
แล้วดูน้ำแกงคั่วเขาที่ข้นมากเธอนี่
ข้นแบบข้นครักเลยเธอ
แกงคั่วแบบข้นๆแบบนี้นะฮะ อันนี้คือหากิ่นยากกันเนาะสมัยเนี้ยเนาะ
ใช ใช่คือเป็นเมนูที่แบบหากินยากจริงเธอ
นี่และนี่อยากให้ดูครับ ผมสั่งมาเองเป็นต้มยำหัวปลาหม้อไฟนะครับ หัวปลาเขาให้มาชิ้นใหญ่จัดเลยเธอ ดู ซัดไปแล้วครับ
เธอน้ำแกงส้มน้ำแกงส้มก็คือข้นครักมากขอโกยเลย
ดูฮะอันนี้เป็นไข่หมึกไปฮะ
นี่ไข่ปลาหมึก
ไข่แมงดงแมงดา ไข่ปลาริวกิวมาแบบ
เน้นๆอ่ะเธอ
ใช่ และน้ำแกงส้มเขาข้นมากอะเธอ
ใช่ชอบน้ำแกงส้มแบบนี้มาก
ดูฮะ ให้ดูฮะ ไข่ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ ไข่แมงดงแมงดานะฮะ
ช่วงนี้พี่จ๋ามาทุกวันเลยเดี๋ยวต้องชวนพี่จ๋ามาด้วยละ
เออ ทุกคลิปเลย <laughs> ไปฮะ
อือหือ
เป็นไง หนุบหนับเนาะ
เธอไข่ปลาหมึกคือแบบหนุบหนับจริงเนี่ย
อันนี้จะเป็นไข่ปลากับไข่แมงดานะฮะ ดูเต็มช้อนนะเธอ
ใช่ อืมไข่ปลาดีมาก
มันจะแตกโบบาโบบาในปากกันทุกคนดูอันนี้ผมคนให้ดูแบบสดๆเลยแล้วกัน นี่ข้างใต้เขาแบบเน้นๆนะเธอแล้วก็มีไข่ชะอมทอดเนาะ ดูไข่ปลาหมึกมาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะฮะ
คือมาแบบล้นหม้อ
อันนี้เธอสั่งมากรุบกริบจริงปะเนี่ย
เธออันนี้เป็นไข่เจียวฟูปูก้อนเดี๋ยวให้ดูขนาดก่อนเธอจะเท่าแขนอยู่แล้ว
โอ้โห ชอบอยู่แล้วเท่าแขนอะใช่ไหม
ไข่เจียวนะ
ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวก็พูดถึงไข่เจียวไง
นี่เดี๋ยวให้ดูไส้ข้างในเลยขออนุญาตผ่าแหวะเลย
โอ้โห นี่เฉพาะปูที่อยู่ข้างบนนี้ก็คือเป็นกรรเชียงเน้นๆแล้วนะ
โอ้โหความปูทะลักคือเขาไม่ได้มีแค่กล้ามอ่อนนะกรรเชียงอะไรเขาก็ใส่มาให้หมดเลยเธอ
ใช่ดูดิไอเห็นกรรเชียงเป็นก้อนเลยเห็นไหมนี่ทั้งกรรเชียงทั้งกล้ามอ่อนเนาะ
กินกับน้ำแกงส้มนี่คือทีเด็ดเลยเธอนี่ทั้งไข่ปลาไข่แมงดาปูไปด้วยเน้นเน้น
จุกๆฮะไปฮะไข่อะไรนะก็ไม่รู้
เธอดูเนื้
ดูเนื้อปู
อกันเชียงปูเลย
ใช่กรรเชียงคือกรรเชียงจริงอ่ะ
เนื้อปูหวานมาก
หม้อหนึ่งผมว่าคุ้มมากนะอันเนี้ย650 บาทคือไข่มาแบบหมดทะเลเอางี้เลย
คือถ้ามาเป็นครอบครัวสั่งหม้อเดียวก็พอแล้ว
หม้อเดียวคือจุกแล้วอันเนี้ยอันนี้900นะไข่เจียวคอนโดปูก้อนเขาเรียกอะไรไข่เจียวฟูปูก้อนเนาะมาแบบก้อนใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ แต่เนื้อปูคุณแน่นๆเลยนะ
ใช่นี่ผมสั่งมา เป็นกระเพาะปลาแก้วผัดฉ่า ดูคืออันนี้หากินยากนะเธอบอกเลยคือจะเป็นกระเพาะปลาตากแห้งที่เขาไปทำเป็นเส้นๆอ่ะนี่ให้ดูอันนี้เส้นใหญ่เลยเห็นชัดเลยนี่เห็นไหม texture จะเป็นแบบนี้นะฮะกระเพาะปลาแก้วนะฮะ โอเค เครื่องแกงเข้ามาแบบถึงๆนะไม่มีกักนะว่าจะเป็นรสแบบกลางๆอะไรเงี้ยอันนี้รสแบบไทยๆเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยกว่าเลยมันไม่ได้เผ็ดเหมือนส้มตำที่แบบเผ็ดแบบ เงี้ย
อันนี้มันเผ็ดพริกไทยอ่ะเนาะ
อันนี้มันเผ็ดในคอร้อนลงไปบูบวาบ ติดติดติดตี
<laughs> เธอพอละคนเยอะอายเขา
ดี เดี๋ยวลองกินดูกระเพาะปลาแก้ว มันจะหนุ่มๆกรุบๆเด้งๆอ่ะ
มันแบบกรุบๆจริงอันเนี้ยเพิ่งเคยกินแบบ
โอ้ยเผ็ดเผ็ดโอ้ยเผ็ด
มันเผ็ดปลายอ่ะมันเผ็ดร้อนอ่ะเธอ
ใช่
นี่อันนี้เป็นแกงคั่วสับปะรดนะ แล้วก็ใส่มาหอยแมลงภู่กับอันนี้เนาะไข่แมงดา
ไข่แมงดา ดู น้ำข้นจริงอ่ะที่เนี่ยดูฮะให้ดูใกล้ๆนะฮะไปฮะ ร้อนๆ
อือ
เป็นเมนูที่หากินยากแล้วนะสมัยเนี้ยเนาะนี่ใส่สับปะรดใส่น้ำแกงคั่วมันแน่นๆอันนี้ราดข้าวอร่อยเลยเธอเอาข้าวมาราดเลยไหมเนาะแม่เนาะ
ใช่ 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 ใครบอกแกงสับปะรดไม่เผ็ดนี่เถียงขาดใจเลยอ่ะเผ็ดปลายมาก
ใช่ที่นี่เขาไม่ได้ทำรสมาแบบกลางๆไงเธอ รสอาหารไทยคือรสจัดคือรสจัดเลย
อืม รสไทยแบบดั้งเดิมเลยอ่ะ
ใช่ ไม่มีมาแบบกลางๆกินง่ายๆอะไรไม่ใช่นะคือต้องคนชอบเลยเนาะอาหารไทย
จัดจ้านเลย
ใช่ใช่ จานกับข้าวที่นี่เขาจะเสิร์ฟมาเป็นจานใหญ่ๆนะฮะทุกคนอันนี้จานที่ผมกินเนี่ยกระเพาะปลาแก้วผัดชาเนี่ย580 บาทก็คือมาเป็นเสิร์ฟใหญ่ๆเลยแต่ละอย่างเขาจะเป็นเสิร์ฟใหญ่ๆนะอย่างน้องแจ่มกินอันนี้550เนาะ
ใช
เป็นแกงคั่วมาเป็นหม้อเลยอันนี้เขาเป็นของเรียกน้ำย่อยตอนแรกไม่ใช่เหรอ
่ คือเมื่อกี้เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยอันนี้เป็นยำส้มโอกุ้งย่างเธอเขาจะเป็นกุ้งแม่น้ำแบบหัวมันๆด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ ยำส้มโอแบบโบราณนี้ก็หากินยากนะแต่ละอย่างที่เราสั่งมานี่คือแต่ละอย่างหากินยากประมาณนึงเลยอะ
เขาว่าอันนี้ดีกินแล้วมันแบบสดชื่นดีอะมันมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆ
ก็เขาเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย <laughs> เธอมาเรียกตอนจะจบแล้ว
ให้ดูเนื้อกุ้งเผาเขาคือมาแบบฉ่ำๆมันเยิ้มๆเลยเธอ
นี่ฮะมากับหัวมันแบบนี้เนาะ ฉ่ำๆเนาะกินกุ้งเปล่าๆเลยมาฮะ
ไป
เนื้อกุ้งเผาฮะ กับยำส้มโออุ้ยอ้าว <laughs> แล้วของพี่อะเดี๋ยว
เธอกินยำส้มโอ
เช้านี้ผมขออนุญาตใช้มือนะทุกคนขออนุญาตจริง เนื้อปลาเขาชิ้นใหญ่จริง
โอ้โห
อันนี้คือหัวปลา อันนี้หัวปลาอะไรเนี่ยโคตรใหญ่สะใจมากแล้วเนื้อเน้นๆแหละขอกัดเลยนะเธอเนาะ
ไป
ดู
โอ้โหเธอเนื้อเน้นๆจริง
เนื้อขาวบ้องเลย
โอ้โห
ดู
ปลาอะไรเนี้ยหัวเยอะขนาดนี้เนาะ
อร่อยมาก แล้วเนื้อเขาหนุบเด้งมากนะขออนุญาตนะเธอราดไปเลย
โอ้โห ก็คือต้องใช้มือจริงๆอ่ะต้องแทะอ่ะ
ใช่หม้อที่ผมกินอันนี้นะฮะ800 บาทแต่ก็คือมาเป็นหม้อแบบเป็นเหมือนกระทะหม้อใหญ่ๆอ่ะทุกคน <laughs> เนื้อปลามาเอาจริงอ่ะแต่ละอย่างเนี่ยผมแนะนำว่าต้องมาไม่ต่ำกว่าแบบ 2-3 คนอ่ะ
สี่ห้าคนอ่ะเธอเอาจริงสี่ห้าคนก็กินไม่หมดเยอะ
ใช่ใช่เยอะมากนี่จะบอกว่าขนมหวานอะไรที่นี่ก็เด็ดนะจะเป็นขนมไทยแบบโบราณโบราณเนาะนี่มาแบบเป็นเซตๆแบบนี้เลยของเธอกินอะไรอยู่นะ
บัวลอยฟักทองน้ำกะทิสดเธอแล้วดูเม็ดบัวลอยเขาทำมาเป็นรูปฟักทองด้วย
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะลองกินสิ
เธอ
เป็นไง
หอมน้ำกะทิมากแล้วเหมือนในเนี้ยเขาจะใส่มาเป็น มะพร้าวอ่อนด้วย
มะพร้าวอ่อน นี่ฮะแบบนี้ฮะ หน้าตาน่ากินเนาะ
อืม
น่ารักอ่ะ
น่ารักด้วย
ไม่ใช่ขนมนะเธอฮันนะคิมิโนโตกิโนเกเนะ <laughs> พี่ก็ขำใหญ่เลยดิเนี่ย
เกลียดตรงใส่ซาวเองนี่แหละ
ไม่ต้องใส่ sound effect แล้ว
ชอบน้ำกะทิเขาอ่ะหอมหวานกำลังดีนะ
ใช่ใช่ เขาจะใส่ดอกกุหลาบอะเนาะเพิ่มกลิ่นเนาะ หอมอ่ะ เรียบร้อยดอกกุหลาบเข้าไปแล้ว <laughs> กินได้ไม่เป็นไรหรอกดอกไม้ texture เม็ดหนึ่งเขาจะใหญ่มากเลยนะ
feel แบบเหมือนกินแบบเขาผสมฟักทองไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้อะเนาะ
ใช่ชัวร์ เพราะกลิ่นใช่เลยเวลากัดเข้าไปอ่ะ
มันหวานหวานนิดนึงเนาะ
กลิ่น ใช่กลิ่นเนื้อฟักทองมันหอม
จริงๆ ถ้าใครมาหลายคนอ่ะไม่ต้องสั่งเป็น à la carte แบบเราก็ได้นะ สั่งเป็นเซตเมนู chef's table อันนี้เราไปขอพี่เขามาให้ดูนะ คือเขาก็จะจัดเซตเป็นของคาวของหวานเครื่องดื่มให้เราพร้อมเลย จะมีสำหรับ 5 คน 10 คนอะไรแบบนี้ก็มีนะ หรือว่าถ้าใครอยากกินเป็นเซตซีฟู้ดอ่ะเขาจะมีจัดเป็นซีฟู้ดขันโตกให้ด้วย 4,500 เองเธอ
ก็คือมาแบบจุกๆเลยนะฮะมาเป็นถาดกระด้งใหญ่ๆแบบนี้เลยเรียกอะไรนะขันโตกเหรอ
ใช่ คือเขาจะมีเมนูให้เลือกเยอะมากนะ เป็นเซต A เซต B เซต C เราก็เลือกเอาตามชอบเราได้เลยนะ
จะมีของคาวของหวานเครื่องดื่มอะไรหมดแล้วเนาะ
ถ้าใครอยากตามมาที่นี่เขาจะชื่อห้องอาหารวันทนานะทุกคนจะอยู่ในโรงแรม Mytt Hotel นะ คือมาไม่ยากเลยลงเส้นเลียบชายหาดมาเนาะเจอพัทยาซอย3มาเลี้ยวเข้ามาได้เลย ห้องอาหารเขาจะอยู่ใกล้ๆกับล็อบบี้เลยนะ เขาจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลย ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์นะ แนะนำว่าถ้าใครอยากกิน Chef's Table ต้องจองล่วงหน้ามา 1 วันเนาะเดี๋ยวเราไปขอ
เดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้เนาะ
ใช่ไปขอเบอร์โทรไว้ให้ดีกว่าเนาะ
เออ
ตอนเนี้ยบัวลอยเธอหมดยังเขาขออีกถ้วยได้ปะ
อื้อหือเสียงช้อนแทบหลุดเข้าไปในคอแล้วเมื่อกี้